สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับผมสองอีสานสไตล์นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาจุดบั้งไฟครับผมพี่น้องเป็นบั้งไฟปลากระป๋องติดลมนะครับพี่น้องครับผมเนี่ย ผู้ใดบ่เคยเห็นครับพี่น้องนะ เทียแรกนะครับผมผมก็เฮ็ดเทียแรกคือกันครับผมติดลมครับผมบั้งไฟปลากระป๋องครับผมเนี่ย โอเคครับพี่น้องเฮามาเบิ่งกันเลยครับสิเป็นจังไดครับผม
ลงน้ำมาเลย
เฮ้ยอย่าเด้ออย่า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  อย่าอย่าพี่น้อง ไว้ใจบ่ได้พี่น้องผู้นี้พี่น้อง
ยันมันลงน้ำมึงเนี่ยเนาะ
ใจเย็นเด้อสร้างยังบ่พร้อมลงน้ำครับ พี่น้องผู้ใดเคยเฮ็ดบ่เนาะครับเนาะบั้งไฟติดลมครับ
อากาศร้อนๆครับ
เฮียน้ำโคก
คุณนะครับท่านผู้ชมครับเอา โบกมือบ๊ายบาย สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง
ว้า <laughs> คิดยากเลยพี่น้อง คิดยากแล้วพี่น้องเอ้ย
ขันบั้งไฟแตกบั้งไฟรูเถียด เอาคนลงน้ำครับ
บั้งไฟบ่ขึ้นบั้งไฟบ่ขึ้นจะเอาลงน้ำรู้เถียดเดียวกันลงเถอะเว้ยมันขึ้นอยู่
สุดยอดบรรยากาศนะครับ
บอกบอกพี่กัดนะครับทางเกียครับ
เลน่าสวนผสมครับ ขางวัดป่า
หมองเก้าหมองเดิมเนาะพี่น้องเนาะ
หมองเก้าหมองเดิมบ้านหนองแก่ครับตำบลหนองแก่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนาะ บ้านเลขที่เท่าใดครับ
บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดหมู่แปดครับผม
โอ้
อันนั้นบ้านบ้านสร้างดอกครับนั้น
ห้าเทียนเขาเจ้าส่งกัน
ส่งแนวแก่มาให้
แมน
เอฟ ซี ผู้ใด สั่งแนวแก่ส่งแนวแก่มาให้ก็ส่งมาได้ครับพี่น้อง
ลงไปบ่ได้นะครับมันสูงครับ
ลงยากว่าติ
ลงบ่ยากครับ
บ่อยากลงเลยเชียว
ห่วยมือคือสั่นแต่สร้าง
โอ้บ่ได้ถอนเดี๋ยวมื้อนี้
มือแรงสิบ่ได้ไปถอนซะติ
ห่วยไปก็ไปตัวสร้าง เดี๋ยวจะพึ่งได้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิหาแนวกันกันไฟพี่น้อง เรือมันสูแห้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิถือฟางใหม่ก่อนครับผม
สุดยอดนะครับหยิบหยังจับหยังก็
แม่นครับ
เป็นอุปกรณ์ได้ครับ
เราต้องกันไว้พี่น้อง ผักบุ้งกินได้ครับพี่น้องไงครับผม บุเซียผมกินโซ่ก็ได้พี่น้องอันนี้อันนี้เป็นธรรมศาสตร์ครับพี่น้องนะครับผมผักบุ้งธรรมศาสตร์นะครับผมเนี่ย
อย่าเถาะ อย่าเถาะ <laughs> เบิ่งดูนี่ <laughs> จะปลาอ่อย
อีกพี่น้อง ธรรมศาสตร์ครับผมบ้านผมพี่น้อง
ธรรมศาสตร์ที่บดีปานใด
ธรรมศาสตร์ที่บดีบันได เอา
สัน
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้แง่ต่อนะครับ
อันนี้จะเป็นชนวนครับผมอัตโนมือครับพี่น้อง
อัตโนมัติครับ
เป็นตะลุนครับโอ้บอลนบอลน
อีกต้มยำด้วย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ <laughs> กินต้มเยอะ
ครับผมอีก
โอเคโลนแท้ เอา น้อง ผมควรพี่น้องพร้อมแล้วครับผมแต่ผมยังบ่พร้อมครับ
ไปกันได้ครับ
อ่ะไปที่นี่ครับผม
เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งครับ
นับให้ได้เด้อครับเด้อ พร้อมไหมครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวครับ
เอาเลยครับ
เลยครับเนาะ ขอทีมงาน ผักแน่ผักแน่ผัก
ขอให้ทีมงานนายพนาบวกสร้างท็อปบวก สร้างเฟรมจงโชคดี สามสองหนึ่งไป เข้าไปครับ
เอาแล้วครับ เข้าแล้วพี่น้อง
เอาเนี่ยเอา เอาคือเอากบปัว
มาครับพี่น้อง
เข้าบ่
เขาเขาพี่น้องควรอยู่ครับ
ควรบ่
ควรอยู่เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับผม โอ้
โอ้
โอ้หลูเถียดพี่น้อง
ดูเทียดครับเอาคนลงโต้
โอ ยพุ่นน่ะปล่อยกับเมียพี่น้องพุ่นน่ะ
ลมกับปากกลาง
เป๊ะ <laughs> เฮ้ยกลางอยู่กลาง โอเคพี่น้องเขาสิเป็นน้ำมาเบิ่งครับผม โอ้ พี่น้องครับโอ้ขึ้นครับผมหลูเถียดพร้อมครับผม โอ้พี่น้องครับ ผู้ใด มีคำแนะนำจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดจังสิขึ้นเนาะครับเนาะ บ่ขึ้นเลยครับผม ฮะไปเบิ่งกันครับเป็นหยังคือบ่ขึ้นครับพี่น้อง ลมออกอยู่พื้นพอดีครับผมเนี่ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งครับผม นี่ครับผม โอ้ รูเถียดนะครับพี่น้อง นี่ครับผม บ้านพี่น้องเอิ้นว่าจังไดนะครับผมบ้านผมเอิ้นรูเถียดนะครับผมนี่ครับผม ฟังอีกคำนะครับพี่น้องทั้งเทิงกระดุงขึ้นมานะครับนี่พี่น้อง ตอนเฮ็ดบ่ดุงแบบนี้นะครับพี่น้องเฮา มันโหลเถียดวะ นี่นะครับผมพี่น้องเฮา โลโลเถียดครับพี่น้อง รูเถียดรูเถียดพี่น้องเอา คลิปนี้ บ่บ่ บ่ลง <laughs> ย่างกลับบ้านแล้วพี่น้องครับอันขอจบไปเท่านี้ครับคลิปนี้พี่น้องครับผม พี่น้องผู้ใดมีคำแนะนำเฮ็ดจังไดนะครับเนาะบั้งไฟปลากระป๋องครับผมเฮ็ดจังไดจังสิขึ้นครับผมนี่ครับผมเฮ็ดบ่ขึ้นนะครับเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมพี่น้องเฮาเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ โอ้เบิ่งลมเลยพุ่นนะ อู้ลมแห้งแล้วพุ่นนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้